สวัสดีครับ Infinity อาร์ ซี นะครับ คลิปนี้มารีวิว รถดัมเหมืองบังคับวิทยุนะครับ เป็นสเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับ เป็นรถพลาสติก บังคับวิทยุไร้สายนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานของ Hobby Engine นะครับ เป็นงานบริษัทชื่อดัง นะครับของฮ่องกง ตัวกล่อง เฉพาะตัวกล่องก็มีความยาวประมาณ หกสิบ เซนนะครับ ความสูง อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด เซนนะครับ แล้วก็ความกว้าง อยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน ครับภายใน อ่าภายในกล่องก็จะมีตัวรถให้แล้วครับ แล้วก็รีโมท อ่า อะแดปเตอร์ชาร์จครับ อ่าในนี้ก็จะมีก้อนหินให้ เป็นก้อนหินจำลอง นะครับ นี่นะครับ อ่า ตัวรถ ตัวนี้เขาจะเพ้นท์เป็นแบบ คล้ายๆแบบรถที่ทำงานแล้วนะครับ ก็คือเพ้นท์แบบเปื้อนนะครับ คือเขาเปื้อนมาจากโรงงานแล้วนะครับ นี่เป็นเสาวิทยุ ตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทนะครับ ของ Hobby Engine มาถึงก็ใส่เสาอากาศ แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ จะเป็นแบต ก้อนสี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนตัวรถ ใส่แบตด้านล่าง อาจจะมีแบตขนาด สี่จุดแปด โวลต์ให้นะครับ อ่า สามร้อย มิลลิแอมป์ ยัดเข้าไป นี่จะเป็นงานดีเทลต่างๆนะครับ ของคันนี้ ล้อเป็นยางนะครับ ยางแข็งนิดนึง โอเค วิธีเล่นนะครับ ก็เปิดรีโมท เปิดสวิตช์ใต้ท้องรถนะครับ จุดนี้ เดินหน้า จะเร็วนิดนึง เลี้ยวซ้ายขวานะครับ ใช้ปุ่มนี้ อ่า ปุ่มยกดัมใช้ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ สองปุ่มนี้ อ่า หน้ารถจะมีไฟนะครับ ตอนรถวิ่ง ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อทัก โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง แปด หก หรือว่าเมมเบอร์นี้ก็ได้นะครับ แอดไลน์ ทักเข้ามาได้นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ทักเข้ามาได้ขอบคุณครับ